านที่แล้ว ให้นำเท้ามาเคียงกัน เงยหน้า หลับตา ยืนหนอช้าๆอีกห้าครั้ง เหมือนกับที่ได้อธิบายมาแล้ว จากนั้น ลืมตา ก้มหน้า มองดูที่เท้า เพื่อทำท่ากลับ ต่อไป การกลับสี่คู่ แปดจังหวะ การกลับ ให้ผู้ปฏิบัติกำหนดว่า กลับหนอสี่ครั้ง คำว่ากลับหนอครั้งที่หนึ่ง ยกปลายเท้าขวาขึ้น ใช้ส้นเท้าขวาหมุนตัวไปทางขวาสี่สิบห้าองศา ครั้งที่สอง ค่อยๆลากเท้าซ้าย มาติดกับเท้าขวา ครั้งที่สาม ทำเหมือนครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สี่ ทำเหมือนครั้งที่สอง ขณะนี้ จะอยู่ในท่ากลับหลังแล้ว กำหนดยืนหนอช้าๆอีกห้าครั้ง เสร็จแล้วให้ลืมตา ก้มหน้า แล้วกำหนดเดินต่อไป กระทำเช่นนี้ จนกระทั่งหมดเวลา
ลืมตาเวลายืนหนอห้าครั้งหลับตาทำไมต้องยืนหนอห้าครั้ง ตาจากบรรยากาศกรรมฐานโยมผู้ชายเคยบวชเกสาโลมานาขาทันตาตาโจตาโจทันตานาขาโลมาเกสาขึ้น กรรมฐานยอดจริงๆมีมาตั้งแต่กำเนิดแหละ ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลนี่ได้จากหลวงพ่อในป่าที่ขอนแก่น หลวงพ่อองค์นี้เป็นที่ให้กรรมฐานพระเจ้ากรุงธนบุรี เดี๋ยวจะมาเดินธุดงค์กับท่านเองนี่จะไม่ขอเล่าประวัติเพราะยืดยาวมาก ดูปลายเท้ายังไง ขวา ยกไว้เฉยๆอย่าเพิ่งก้าวไป ย่าง หนอ จะอย่าเพิ่งยก ซ้ายโยกตัว ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้ายนี่เห็นไหม ย่าง หนอ แต่จะกลับเอาสี่คู่ เอาหยาบไปหาละเอียด ดูที่ปลายเท้ากลับหนอ กลับหนอ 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 แล้วทำไมยืนหนอห้าครั้ง ยืนหนอห้าครั้งหลับตาดูปลายเท้า ขวา ย่างหนอ ซ้ายนี่ อย่าเพิ่งยกไป หยุด ย่าง หนอ ขวา ย่างหนอขณะที่เดินจงกรมนี้ ถ้าเกิดมีเวทนาหยุด อย่าเดินต่อ กำหนดเวทนาให้หาย ถ้าขณะเดินเนี่ยถ้ามีเวทนากำหนดตอนหยุด หยุดตรงไหนก็ได้ มีเวทนาปวดคอเหลือเกินหยุด เอาทีละอย่างเหมือนดีดพิมพ์ดีดเอาทีละนิ้วให้มันคล่อง พอคล่องแล้วหลับตาดีได้เลยนี่ชั้นเดียวอันเดียวกัน ปวดหนอ ปวดหนอ พอกำหนดได้แล้วเดินต่อไป ถ้าเดินเดินไปเกิดคิดฟุ้งซ่านหยุด อย่าเดินต่อไปนะ ฟุ้งซ่านหนอฟุ้งซ่านหนอ จิตตกหนอว่าอย่างนี้ กำหนดให้ได้พอได้แล้วจิตเข้ามาถึงที่เดินต่อไปเท่านี้เอง
การกำหนดอิริยาบถนั่ง การเปลี่ยนอิริยาบถจากท่าเดินเป็นท่านั่งนั้น เมื่อเดินจงกรมเสร็จ จะกระทำท่านั่ง ให้กำหนดยืนหนออีกห้าครั้งเสียก่อน จากนั้น ให้ค่อยๆปล่อยมือลงข้างตัวทีละข้าง พร้อมกำหนดว่า ปล่อยมือหนอ ปล่อยมือหนอ ปล่อยมือหนอไปเรื่อยๆช้าๆจนกว่าจะลงสุด จากนั้นค่อยๆย่อตัวลง พร้อมกำหนดตามอาการที่กระทำไปจริงๆเช่น ย่อตัวหนอ เท้าพื้นหนอ คุกเข่าหนอ นั่งหนอ เป็นต้น และวิธีนั่งนี้ ให้นั่งขัดสมาธิคือ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย นั่งตัวตรง หลังตรง แต่อย่าเกร็ง
แต่ต้องกำหนดตลอดทุกอิริยาบถ แต่บางแห่งสอนไม่เหมือนกันแต่อย่าลืมลิ้นปี่นี้สำคัญมาก แต่สมารถชนตาย คอหักไปแล้วก็รู้รู้สึกที่ลิ้นปี่มาก กำหนดได้ผลเลย ลิ้นปี่ตรง บางคนเนี่ยไปกำหนดลูกกระเดือก หาว่าลูกกระเดือกเนี่ยเป็นลิ้นปี่ แม้หลวงพ่อ แต่หลวงพ่อบอกหนูกำหนดลิ้นปี่ดีตลอด แล้วลิ้นปี่ปีตรงไหนที่ตรงนี้ เอ๊ะก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้ เนี่ยออกมานี่ชัดเจน แต่มันไม่ถูกที่ เราทำความดีไม่ถูกทางสมาธิไม่ถูกที่นั่งสมาธิไม่ถูก นั่งไม่ถูกสมาธิไม่เกิดอย่างนั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ลิ้นปี่เนี่ยจะมีประโยชน์ในการกำหนด เวลาจะนั่งเดินไปช้าๆย่อลงไปนั่งหนอนั่งหนอ นั่งลงไปตั้งสติไว้ให้มีทุกอิริยาบถ แล้วก็นั่งขัดสมาธิ มีสามระยะ นั่งกำหนดด้วยทุกอิริยาบถคุกเข่าลงไป อย่าไปนั่งยองๆอย่างนั้น อาจจะไม่สาธิตดูนั่งคุกเข่าก็รู้กัน นั่งคุกเข่า นั่งคุกเข่า การนั่งสมาธินี้เนี่ยมีอยู่สามระบบ ขัดสมาธิเพชรขัดสมาธิสองชั้นขัดสมาธิชั้นเดียว มันมีลักษณะอย่างนี้ บางคนก็นั่งทรงเดชก็ได้ มันก็ได้ในการทุกแบบแต่อย่างนี้มันมีระเบียบของมัน นั่งขัดสมาธิสองชั้นนั่งขัดสมาธิเพชร แต่เวลาเดินไปช้าๆแล้วนั่งก็ย่อตัวลงไป ย่อแล้วก็คุกเข่า ย่อแล้วคุกเข่าลงไปแล้วก็นั่ง เหมือนอย่างเราเดินเนี่ยอย่าเดินจกกลมมาเนี้ย เดินมา แล้วก็ย่อ ย่อเนี่ยอาตมาขาไม่ดียังแต่รถชน ย่อลงไปอย่างนี้ เนี่ยย่อ ย่อ ย่อไปอย่างนี้ ถึงจะเรียบร้อย ถ้ารู้จักย่อบางคนก็ไม่รู้จริง วิธีนั่งขัดสมาธิเพชรบางคนก็ไม่รู้ ถ้าในป่าจะมั่งขัดสมาธิเพชรกัน แต่ถ้าไม่บอกวิธีก็จะนั่งไม่ได้บางคนก็นั่งเป็นบางคนก็ไม่เข้าใจ บางคนขาสั้นนั่งไม่ได้แล้วขัดสมาธิเพชรต้องขายาว แต่ฝรั่งขายาวมากก็นั่งไม่ได้ แต่ถ้าหากก็นั่งได้ นั่งได้ ลองขัดสมาธิเพชรก็ทำอย่างนี้ มันได้แต่ขัดสมาธิเพชรเนี่ยทำไปเรื่อยๆมันจะหายปวดเมื่อยกว่าขอโทษ ถ้าทำไม่ไม่ทำอย่างนี้มันจะไม่ได้ เอามือจับ สมาธิ มือขวาทับมือซ้ายอย่างนี้ทำได้ไหม ได้ ลองสิ จับให้มันถูกด้วยขาหัก นี่อย่างนี้ที่ ซ้ายซ้าย ทำอย่างนี้ก่อน มันตึงทำให้อย่างเงี้ยเราก็ขาตึง เนี่ยเนี่ย ต้องขอโทษ ข้างในไม่มีกางเกง นี่ มันขึ้นมาก่อนดิ ขาซ้ายขึ้นมาก่อน